สวัสดีครับเพื่อนทุกคนครับ วันนี้ก็ เกี่ยวข้าวนะครับเกี่ยวข้าวเจ้า ครับยังไม่เสร็จนะครับ เกี่ยววันนั้นเขาไม่เกี่ยวให้ ก็เลยเอาอีกคัน ใหม่ เขามาเกี่ยวให้ครับ อันนี้ข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวข้าวเหนียว ก็ขอสูงนะครับสูง อันนี้ข้าวล้มฝั่งนี้ล้ม นะครับ ฝั่งซ้ายผมนี่ล้ม ฝั่งขวาสูง อันนี้ข้าวดำ ครับ ข้าวดำไม่ล้ม อันนี้เป็นข้าวหวาน แต่รวงใหญ่ๆครับนะครับรวงข้าว อุดมสมบูรณ์ เราไปดูรถเกี่ยวข้าวครับว่าเขาใกล้เสร็จแล้ว เกี่ยวนี้เสร็จก็จะเกี่ยวของผมครับ เลยเดินลงไปดู น้ำหมอกก็ เริ่มลงนะครับ หมอกไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ข้าวดำนี้ข้าวเหนียวเนี่ยครับ ข้าวก็ขอนี่ จะรวงใหญ่ครับใหญ่นะครับ ข้าวดำแต่ข้าวหวานนี่เล็กนิดเดียวครับ ลมนี่ครับนี่เหมือนกัน อันนี้ลม ไม่มีเวลามาถ่ายคลิปกลางวันนะครับ ก็เลยมาลงกลางคืน มีโอกาส นะครับ นี่ก็เกี่ยวข้าวล้มครับ ไปดูว่าล้มเยอะแค่ไหน ผมก็ไม่ได้เดินมาดูครับที่จริงก็ไม่ไกลจาก ที่นาผมนะ ผมได้ยินแต่ว่าข้าวล้ม ก็เลยมาดู นี่ครับล้มจริงๆครับนี่ครับข้าวล้ม สูงเกินครับเลยล้ม